สวัสดีค่ะ พ้อกับหยกสาวบ้านทุ่งอีกแล้วนะคะ มื้อนี้หยกสาวบ้านทุ่งสิพามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนปลาซาบะค่ะ เข้าไปเนื่องจากว่าหยกสาวบ้านทุ่งไปตลาดมาได้ปลาซาบะมาตัวหนึ่งค่ะเลยคิดอยากกินขนมจีน เครื่องปรุงก็บ่มีอิหยังหลายดอกพี่น้องเฮ็ดง่ายๆค่ะ มีปลาซาบะล่ะค่ะพริกแกงเราก็ใส่พริกแกงสำเร็จรูปค่ะ ปลาร้านะคะพี่น้อง แล้วก็กะทิ รสดี น้ำปลา เพิ่มความนัวจักหน่อยด้วยกะปิค่ะ น้ำตาล ผงนัว แล้วก็ขนมจีนแห้งค่ะ ใบมะกรูดกระชายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ มีแค่นี้ค่ะง่ายๆเฮ็ดตามวัตถุดิบที่เฮามีเนาะค่ะเนาะ ไปเลยค่ะพี่น้องไปเฮ็ดนำกันเลยค่ะ มาค่ะ เฮามาตำพริกแกงกันก่อนค่ะ อันแรกตำตำกระชายก่อนค่ะ กะปิค่ะ ตามด้วยพริกแกงบัดนี้ หลังจากนั้นเราใส่เนื้อปลาเลยค่ะ ปลาเขาสุกอยู่แล้วนะคะ พี่น้องมันเปื่อยอยู่แล้วเราบ่ต้องตำหลายค่ะ เหยาะแต่พอเข้าพริกเข้าเกลือก็พอค่ะ เปิดแก๊สตั้งหม้อค่ะ เอากะทิลงไปเลยค่ะ เพราะเราสิเคี่ยวกะทิกับพริกแกงเนาะค่ะ ปกติเขาเดือดได้ที่แล้วนะคะ ใส่ปลาที่เราป่นไว้ ลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดจักสองสามใบก็พอค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้า รสดี ผงนัว น้ำตาลค่ะ น้ำยาขนมจีนเฮาก็แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ใส่หอมลงไปเลยค่ะ พี่น้องนี่เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะเมนูง่ายๆ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะพี่น้อง ใส่วัตถุดิบตามที่เฮามีนะคะ ต่อไปเฮาก็ลวกเส้นค่ะ เพราะว่าเป็นขนมจีนแห้งเนาะค่ะ ก็ต้องลวกก่อนค่ะพี่น้อง ขนมจีนนี่เขาลวกบ่โดนดอกค่ะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ แล้วเราก็มาน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาเฮาก็แล้วแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อค่ะมากินนำกันเด้อค่ะ น้ำยาเน้นๆเลยค่ะพี่น้องนี่ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะพี่น้อง โอ้โห น้ำยาเน้นๆนัวๆเลยค่ะ ผักเฮาก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องนี่กะหล่ำอย่างเดียวก็พอแล้วค่ะ ค่อยซอยคำแรกก่อนเด้อบัดนี้ อืม ครับ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะ คำใหญ่ๆแซ่บๆค่ะ เกลี้ยงค่ะ อิ่มแล้วค่ะ กินพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้หยกสาวบ้านทุ่งก็จะขอจบคลิปไว้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ จังใดก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้กันต่อไปยาวๆเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ